ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะที่ทำให้ในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายกลับมาที่ ราศีมังกรนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาถึง วันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ ย้ายมาช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนกับ สิบ วันประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะเปิดไพ่ให้ห้าใบ แล้วก็จะจะบอกในส่วนของดวงดาวนิดนึง แล้วก็วิธีเสริมวิธีแก้ไขนะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ ว่าไพ่เศียรร้อยแปดครูบาอาจารย์ท่านอยากบอกอะไร ในช่วงจังหวะที่ดาวถอยกลับมาเนี้ย เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ มันเดินวิปริตเนาะนี่เขาก็บอกว่าเดินวิปริต นะคะ อืมไพ่ออกมาดีนะ ค่ะไพ่เศียรร้อยแปดทั้งห้าใบนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในจังหวะที่ดาวย้ายกลับมานะ คุณจะได้เศียรพระนารายณ์เศียรองค์พ่อนารายณ์นะนั่นหมายถึง สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะประสบความสำเร็จนะคะเศียรเนี้ย ท่านจะสถิตอยู่กับคุณเลยหนึ่งเดือนสิบวันเพราะฉะนั้นกอบโกยรายได้ก็รีบกอบโกยนะในช่วงจังหวะนี้นะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะดีมากคนที่ทำกิจการหรือทำอะไรแบบนี้นะจะมีโอกาสที่จะได้ขยายกิจการนะเผลอๆบางคนเนี่ย โชคดีตั้งแต่กันยามาแล้วด้วยซ้ำนะ อ่าประมาณสิงหาสิงหากันยาตุลาช่วงจังหวะนี้เนาะแต่ก็มีคุกคุกขักๆบ้างแต่ว่ามันตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นแล้วและอันนี้เป็นเศียรของปู่เจ้าที่นะ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพระฤาษีอุทกดาบสซึ่งเป็นบรมครูของพระศาสดาเรานะคะนะ อ่า ทีนี้ไพ่สรุปเป็นพระแม่ลักษมีกับปูมุจลิน นี่จะบอกว่าไพ่สรุปดีมาก ดีสุดๆเลยนะ อาจารย์เปิดไพ่แบบเจอตัวเนี่ยมา คือเจอคนมาเยอะนับไม่ถ้วน แต่คนที่จะเปิดต่อหน้ากันแล้วได้ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันเนี่ย ยากมาก ถ้าใครที่ได้ไพ่สองใบสองเศียรนี้ขึ้นมาคู่กันนะ คนนั้นเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน ในบัญชีมีไม่ต่ำกว่าเป็นหลักร้อย ร้อยล้านแน่ๆ เพราะว่าอาจารย์เคยดูมาเนี่ย มีไม่เกินสี่ถึงห้าคน นะที่ได้ไพ่ขึ้นคู่กันแบบนี้ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ในช่วงจังหวะที่ดาวเดินตรงเนี้ย หนึ่งเดือนสิบวันคว้า อย่าขี้เกียจนะ ดวงมันเปิด เปิดสุดๆเลย เรื่องการเงินเนี่ย เป็นจังหวะที่ดีมาก ไม่รู้จะดีมากยังไงแล้ว ใครมีหนี้มีสินก็มีโอกาสที่จะเก็บเงิน ปลดหนี้ปลดสินได้นะ แล้วก็หน้าที่การงานน่ะ สามารถขยับขยายได้ด้วย เพราะคุณได้เศียรพระนารายณ์ไง นะคะ คุณได้เศียรพระนารายณ์ มีโอกาสที่จะ ขยับขยาย อย่างคนทำโรงงานก็มีอาจจะมีออเดอร์เพิ่มมากขึ้น อ่า ได้บินบินนึงอาจจะออเดอร์เป็นล้านก็มี เป็นแสนเป็นหมื่นก็มีนะ อาจจะมีการขยับขยายโรงงาน หรือว่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น นะ จ้าง labor เข้ามาช่วยเพื่อให้งานเนี่ยมันแบบ คล่องขึ้นส่งงานเขาได้มากขึ้น บางคนค้าขายอาจจะขยับขยาย เอ่อ ไปรับจ็อบข้างนอก หรือว่า ไปเปิดร้านอีกร้านนึงขยายสาขานะ มันเป็นไปได้หมดเลยอ่ะ ปีนี้เป็นยุคทองของชาวลัคนาราศีสิงห์เลย ถึงแม้ว่าเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรจะมีปัญหานะ แต่เรื่องการเงินเนี่ย ปีนี้ดีจริงๆ พยายามหมุนเงิน เงินที่มีเข้ามาพยายาม เก็บออม เก็บหอมรอมริบ ใครที่มีหนี้มีสินก็พยายาม บริหารจัดการการเงินดีๆ เพราะเงินจะเข้ามาเยอะมากเลย แล้วก็มีคนช่วยได้เศียรผู้ใหญ่นะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตา ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะ เขาจะเมตตา ให้เงิน เหมือนกับอุดหนุนหรืออุปการะเราอ่ะ อุปถัมภ์เราแบบนี้นะ เนี่ยเพราะว่าคุณได้เศียรปู่เจ้าที่เนี่ย กับเศียรปู่ฤาษีอุทกดาบสเนี่ย คือท่านมีเมตตามากอาจารย์เลย มั่นใจว่าเราจะมีผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่สูงวัย หรืออายุมากกว่าเราเนี่ย ท่านเมตตาเรานะ บางทีอาจจะหยิบยื่นเงินทอง หยิบยื่นความช่วยเหลือต่างๆนานาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ เนี่ยถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีแล้วดาว ตรงนี้ก็โอเคด้วยเดินกลับมาดีดีมากๆ ดีมากๆ ไม่รู้จะดียังไงเลย นะคะ หน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดีตามที่ชาวสิงห์วางแผนไว้ แต่ว่ามันก็จะมีแบบตะกุกตะขักไม่ราบรื่นอะไรนิดหน่อย เพราะฉะนั้นจังหวะที่หนึ่งเดือนสิบวันที่เข้ามาเนี่ย ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคว้าให้ได้ ไม่ต้องหยุดงานไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นในจังหวะเนี้ยตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยาจนถึง แปด พฤศจิกาเนี่ย เก็บเงินเก็บทองได้ รีบเลยนะ รีบโกยขายของดีรีบทำนะคะทำปริมาณเพิ่มขึ้นหรืออะไรก็ดูดูทิศทางไปนะนี่สนับสนุนมากเลยอะ่ะ เพราะว่าไพ่เศียรของคุณขึ้นมาดีสุดๆเลย มีเป็นไพ่สรุปเนี้ยเงินทองอ่ะคิดอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลย จะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคนช่วยคนสนับสนุนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวสิงห์จะต้องทำให้ผู้ใหญ่เมตตานะ และชีวิตก็จะได้ดีนะคะนะ อันเนี้ย ถือว่าไพ่ออกมาดีมากดีกว่าทุกราศีเลยเรื่องเงินนี่เด่นสุดๆเลยเงินกับงานนะคะ ส่วนเรื่องครอบครัวเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างก็ปิดหูปิดตาไปนะคะนะเพราะคุณได้เศียรปู่ องค์นี้เศียรพระฤาษีองค์นี้นะคะ พยายามปิดหูปิดตาซะไม่ต้องรับรู้อะไร นะอะไรที่มันพอจะเปิดรับฟังรับอะไรได้ก็โอเคก็รับฟังนะ แต่อะไรที่จะทำให้ตัวเองและครอบครัวหรืออะไรทุกข์ก็คือพยายามปิดซะ นะจะได้ไม่เป็นทุกข์เอาเวลาไปทำมาหากินนะคะ เรื่องความรักตรงเนี้ย ยัง ไม่โดดเด่นเท่าไหร่เท่ากับเรื่องเงิน ส่วนครอบครัวของสิงห์คนไหนที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวแก้ไขไปแต่ให้ลุยงานเต็มที่นะคะ อย่าท้อแท้นะอืมส่วนคนไหนที่โสดให้ลุยเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่า เงินมาแล้วในจังหวะนี้นะ แล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็เออดูของดวงดาวแล้วก็เป็นจังหวะที่เดินดีเหมือนกัน โชคดีนะ ปีหน้าก็ยังดีอยู่นะ อืม ดีดีดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ สิ่งที่จะทำให้ชาวสิงห์ไม่ดีและไปไม่ถึงดวงดาวมีอย่างเดียวก็คือว่า ความคิดความคิดความอ่านของคุณที่อาจจะทำให้มันสะดุดในหลายๆเรื่องนะ ประมาณนี้นะคะอ่าดีมาก ดีสุดๆเลยนะ ไม่รู้จะพูดว่าดียังไง แต่ว่ามันดีมากจริงๆ แล้วก็เรื่องบริวารใช้คำพูดที่ สละสลวย ใช้คำพูดที่ดูดี อย่าใช้คำพูดที่ฟังแล้วไม่ลื่นหูนะคะ แล้วก็เจ้าที่ที่บ้านนะ เจ้าที่ที่บ้านของคุณอะให้ไหว้บ้าง เอาเป็นมังสวิรัตินะคะ ดอกไม้ธูปเทียน สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ วันพระก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทุกวันพระก็คือถวายผลไม้ซะ เอาห้าอย่างก็พอ ครั้งแรกให้ทำห้าอย่างนะ อืม ให้ทำห้าอย่าง แล้วครั้งต่อไปก็ค่อยถวายเก้าอย่างครั้งที่สองเนาะ ให้ทำประมาณอย่างนี้นะคะ สิงห์โดดเด่นเรื่องการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากอาชีพที่ตัวเองทำนะ ได้เป็นก้อนแล้วก็มีโอกาส ที่จะมีโชคลาภด้วยนะ โชคลาภแบบเรื่องเสี่ยง เรื่องดวง เรื่องโชค เรื่องตัวเลขนะคะ เรื่องหุ้น เรื่องอะไร มีโอกาสค่อนข้างสูงเลย เพราะคุณได้เศียรอันเนี้ย มีโอกาสค่อนข้างสูง แล้วก็ใครที่เอ่อทำเกี่ยวกับดิน ทำการเกษตรนะ หรือว่าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างสูง ในช่วงจังหวะนี้นะคะ หนึ่งเดือนกับสิบวันคว้าให้ได้นะ รีบๆหาลูกค้าหรืออะไรใครที่ยังขายที่ดิน ยังติดมืออยู่ยังอะไรเงี้ย เอารีบไปไหว้เจ้าที่ซะ ไปขอเจ้าที่ซะแบบนี้นะคะ ขอเปลี่ยนมือนะ จังหวะที่มันจะได้เนี่ย มันยังโอเคอยู่ ถ้าจังหวะหนึ่งเดือนสิบวันนี้ยังไม่ได้นะคะ ปีหน้าจะสำเร็จที่ดาวย้ายนะ ดาวจะย้ายอีกทีประมาณ แปดเมษายนนู่นนะนะ อ่า ประมาณปีหกห้า อ่า มันจะเป็นจังหวะที่ดีมาก ถ้าไม่ได้จังหวะนี้ก็จะได้ถัดไป แต่ว่าให้ทำให้ทำรอๆไว้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว ดวงดีมากๆ ดวงดีสุดๆ มีโอกาสเป็นเศรษฐีในอนาคตนะ อ่า แต่ว่ามันจะตกมาตายเนี่ย เรื่องเดียวที่อาจารย์เตือนก็คือด้วยความคิดของตัวเองนะ ที่มันจะไปได้ไม่ไกลนะคะ นะ มันจะไปได้ไม่ไกลเพราะอะไร เดี๋ยวเราดูในส่วนของดวงดาวนะ เอ่อ ชาวสิงห์เนี่ย จะมีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวประจำตัวนะ แล้วก็เป็นเกษตรกุมรักด้วยนะ ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยามาละ สิบเจ็ด กันยาเป็นต้นมาเนี่ยนะ สิงหากันยาประมาณนี้นะคะ จน สิบแปด มาเข้าตุลาเนี่ยนะไอ้คำว่าเป็นเกษตราธิบดีอ่ะ มันทำให้ตัวเองอ่ะ เหมือนกับว่าเข้มแข็งบึนฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือแบบว่าตั้งตั้งจิตแน่วแน่เลยว่าฉันต้องทำแบบนี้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  จนบางครั้งกลายเป็นตัวเองกลายเป็นคนดื้อนะ กลายเป็นคนดื้อรั้นในสายตาของผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้อาจารย์ถึงบอกไงว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของชาวสิงห์ที่จะทำให้สิงห์ไปไม่ถึงดวงดาวก็คือความคิดตัวเองนะคะ ความคิดความอ่านนะ ที่มันจะทำให้ตัวเองอ่ะดรอป อืมนะ อันนี้ต้องระวังนะ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับดวงดาว เพราะเรามีดาวที่เป็นดาวประจำตัวใช่ไหม มันแข็งไง มัน มัน มันแข็งอ่ะ นะ มันดาวมีคุณภาพนะ แล้วมันก็จะทำให้ตัวเรามีคุณภาพ แต่ว่าคุณภาพแบบอย่ามีอีโก้ประมาณนี้นะคะ ทำอะไรทำได้อ่ะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่ารั้นกับญาติผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เขาหวังดีกับเรานะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้มันจะทำลายเราในภายภาคหน้า นะคะ มันจะไปไม่ถึงดวงดาวในภายภาคหน้า นะ แต่ว่า เอ่อ มันจะเป็นจังหวะแค่ช่วงสั้นๆ ตั้งแต่ ประมาณ อ่า สิงหานะ สิงหากันยา อ่าประมาณนี้นะคะช่วงประมาณสอง สองเดือนกว่าๆนี่แหละมันจะทำให้เราแบบปั่นป่วนอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วเราแน่วแน่เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่างานอ่ะมันจะดีมาเรื่อยๆแต่ว่ามันจะติดติดของเราตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยาเนี่ยนะดาวพฤหัสก็ถอยกลับมาอยู่ที่ราศีมังกรใช่ไหมเป็นนิจแต่ว่าอยู่ในภพอริทีนี้ความเป็นนิจเนี่ยก็จะแปลสภาพไปเป็นเกษตรเป็นมหาอุดตามหลักโหราศาสตร์นะคะเพราะว่าดาวเสาร์เป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาวสิงห์เนี่ยเข้มแข็งและมีความอดทนในช่วงระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยนะคะเราอาจจะ เอ่อเหนื่อย เหนื่อยนายเหนื่อยความคิดเหนื่อยทำงานเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างแต่เมื่อกี้จะบอกแล้วไงเงินดี นะคะเงินดีงานดีจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องรีบทำนะรีบคว้าเหนื่อยสายตัวแทบขาดอยากจะหยุดงานอยากจะพักถ้าอย่างเราค้าขายเราพักไม่ได้หรอกช่วงกอบโกยนะเราทำแล้วเราไม่ต้องหวังพึ่งใครเพราะว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย เอ่อ เราในจังหวะเนี้ยอาจจะพึ่งพาใครไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะต้องพึ่งพาตัวเองต้องต้องกอบโกยต้องไขว่คว้าด้วยตัวเองนะในจังหวะนี้ไม่ต้องไปร้องขอขอความช่วยเหลือจากใครดิ้นรนสู้ด้วยตัวเองนะคะมันเป็นจังหวะที่เหนื่อยยากลำบากแค่นั้นเองเพราะว่ามันกุมกับดาวเสาร์นะแป๊บเดียวหนึ่งเดือนกับสิบวันเดี๋ยวพอวันที่แปดพฤศจิกาก็จะเดินกลับไปอยู่ที่ราศีกุมแล้วก็เล็งรักเหมือนเดิม นะจนถึงแปดเมษายนนะถึงจะเข้ามีนนะถึงจะเข้ามีนทีเนี้ยพอทุก สิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมันเข้าที่เข้าทางเนี่ยหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์มันรุ่งอยู่แล้วนะแต่ทีเนี้ยก็จะมีเรื่องของความรักเข้ามานะเรื่องของความรักคนเมตตาหรือว่าเพศตรงข้ามอาจจะเข้ามาบางคนนี่นะพฤหัสเล็งรักนะ อาจจะมีสิทธิ์ได้แต่งงานเลยด้วยซ้ำแต่ใครที่ไม่มีคู่เนี่ยนะโสดมานานเนี่ยบางทีจะมีจังหวะเนี้ยแหละนะที่มันเล็งรักเนี่ยแหละแล้วคุณจะสมความปรารถนาคนไม่มีลูกก็จะได้ลูกคนโสดก็จะได้คนถูกใจหรืออาจจะแต่งงานหรือคนที่มีแฟนแล้วคบกันมาแบบเนี้ยก็อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยด้วยซ้ำแต่ว่าลัคนาสิงห์นะถ้ายังไม่พร้อม นะเอ่อเจรจาคุยอะไรกันก่อนตกลงให้ผู้ใหญ่รับรู้ก่อนถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันนะเพราะว่าถ้าถ้าพลาดนะยังไม่พร้อมโป๊ะเชะมีความรักนี่นะมีสิทธิ์เด็กมาเกิดโดยโดยแบบ แบบยังไงอ่ะไม่ทันตั้งตัวนะอาจารย์ก็ห่วงอยากจะให้ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะพร้อมแล้วก็เอ่อค่อยมีลูกกันนะคะชีวิตจะได้ไม่ลำบากเพราะว่าในจุดจุดนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจว่าถ้ามี มีลูกในขณะที่เรายังไม่พร้อมเนี่ย มันจะ มีผลเสียกับผู้หญิงมากนะอ่าเพราะว่าหนึ่งเอ่อฮอร์โมนสภาวะร่างกายของผู้หญิงจะต้องเปลี่ยนแปลงมากนะคะแล้วความเครียดต่างๆนะยิ่งยุคนี้มีทั้งโควิดนะมีทั้งอะไรตกงงตกงานอะไรมันยังไม่พร้อมเพราะนะอาจารย์อยากจะให้เตรียมความพร้อมถ้าคู่ไหนพร้อมแต่งเลยมีบ้านมีรถมีเงินเก็บซะหน่อยอะไรอย่างนี้ก็แต่งได้แต่ถ้าคู่ไหนยังไม่พร้อมนะก็ safe safe ไว้ก่อนนะคะก็คุยให้ผู้ใหญ่รู้ก่อนนะมั่นหมายอะไรกันไว้ก็ได้แล้วก็ play safe ไปนะในเรื่องต่างๆนานาอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า อาจารย์อยู่ตรงนี้มานานแล้วกับยี่สิบปีเห็นวงเวียนวัฏจักรในความไม่พร้อมเนี่ยมันที่สุดเลยนะคะเหมือนความโบราณเขาว่านะมานั่งไกวเปเลี้ยงลูกอะในขณะที่เรายังไม่พร้อมอะไรเลยอะยังไม่ได้เรียนรู้โลกนี้มันชีวิตมันจะมีแต่ความลำบากมีแต่น้ำตานะอันนี้ห่วงนะคะห่วงลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไม่ห่วงหรอกเพราะว่าผู้ชายไม่สามารถท้องได้เนาะเออผู้หญิงเนี่ยแหละหนักหนักหน่วงเลยถ้าเกิดว่าไม่พร้อมแล้วมีนี่นะโอ้โหสุดยอดแล้วนะคะก็อยากจะให้น้องๆหนูๆที่ดูคลิปของอาจารย์นะคะตั้งหน้าตั้งตาเรียนมีความรักได้ต้องบอกพ่อแม่นะคะพาให้มารู้จักพ่อแม่หรืออะไรก็ว่ากันไปนะอ่าอันนี้ก็ห่วงใยนะก็พูดพูดให้ฟังนิดนึงนะคะแชร์ความคิดนิดนึง เอ่อแล้วก็สิงห์ในในปีที่ดาวย้ายเนาะแปดเมษายนนี่นะ ก็ จะมีโอกาสนะเงินก็จะเฟื่องฟูอยู่แล้วแล้วมีโอกาสที่จะขยายกิจการเจอบริวารดีมาช่วยเราได้นะอันเนี้ยทุกอย่างดีเกือบหมดเลยยกเว้นเรื่องตัวเองเรื่องความคิดเรื่องอะไรที่มันจะเป็น ทำร้ายเราก็คือเรื่องความคิดของเราเนี่ยแหละนะเขาพูดอยู่เสมอว่าอะไรอยู่อยู่กับเพื่อนเนี่ยให้ระวังคำพูดอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองเนี่ยต้องระวังเรื่องความคิด อันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเราคิดเยอะเราฟุ้งซ่านเราอะไรไปต่างๆนานาโดยที่เราไม่ไม่มองคนรอบข้างเลยว่าเขาจริงๆเขาคิดอะไรยังไงเนี่ยนะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะบั่นทอนจิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนั่นแหละ นะอันนี้อาจารย์ก็เตือนเอาไว้อันนี้มันเป็นสุภาษิตที่คำโบราณสอนมาแล้วมันใช้ได้จริงทุกยุคทุกสมัยด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ห่วงชาวลัคนาราศีสิงห์นะเอ่อมันจะมีดาวอาทิตย์เล็งกับดาวมฤตยูนะในราศีเมษ ในภพสุภะมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพนะสุภะก็คือแบบความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ย สุขภาพไม่ดีไม่สบายขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้เงินทองที่เราจะหาได้เนี่ยเนี่ยอย่างเศียรปู่บอกเนี่ยมันจบเลยนะถ้าเราลุกขึ้นไปทำงานไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้อะ จบเลยนะถึงดาวมันจะเดินต่อให้ดียังไงก็ตามเหอะมันมันไปไม่รอดเพราะฉะนั้นนะอาจารย์ห่วงเรื่องอะไรหนึ่งเรื่องโควิดที่ระบาดอยู่ณณเวลานี้นะคะให้ระวังตัวดีๆ นะระวังตัวดีๆอาจารย์จะบอกทุกคลิปเลยว่าบางทีอาจารย์ซื้อของเนี่ยเงินที่รับมาจากแม่ค้าสเปรย์ ทุกบาททุกสตางค์แบงค์ทุกใบแห้งแล้วเอาเข้ากระเป๋าอย่างอาจารย์จะมีกระเป๋าสะพายเล็กๆนะ ใส่เฉพาะเงินที่ไปจ่ายตลาดอย่างเดียวจะไม่เอาแบบกระเป๋าส่วนตัวไปเลยแค่เป็นถุงๆอะสะพายอะ แล้วก็ใส่ไว้อ่าแล้วก็ ถุงข้าวไม่ว่าข้าวขนมไม้เสียบลูกชิ้นอะไรเนี่ยอาจารย์จะแบบว่าเอ่อเอามือเอามือถือปากถุงไว้เลยอะแบบครอบปากถุงแล้วก็มันจะมีไม้ลูกชิ้นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ฉีดสเปรย์เนี่ยก็หูหิ้วกับไม้เสียบลูกชิ้นทำแบบนี้เลยถุงกงถุงแกง ทุกสิ่งทุกอย่างของเซเว่นอาจารย์สเปรย์แอลกอฮอล์เสร็จเลย แล้วค่อยขึ้นรถพอขึ้นรถเสร็จปุ๊บเอากลับมาบ้านก็สเปรย์สเปรย์ตัวเองอะสเปรย์แอลกอฮอล์ตัวเองรองท้องรองเท้าตัวเสื้อผงเสื้อผ้าเสร็จแล้วถึงขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านแล้วก็เอาของที่เราซื้อมาเนี่ยไปล้างน้ำยาล้างจานอีกทีนะซันไลต์อะล้างหมดเลยเพราะว่าเราเราต้องอยู่กันแบบนี้แล้วนะเราจะได้ไม่เป็นอะไรนะเราต้องรักตัวเองและคนในครอบครัวให้มากๆเพราะโลกนี้มันอันตรายจริงๆนะคะให้สิงห์ทำแบบนี้ให้ทุกคนที่ฟังคลิปของอาจารย์อยากให้ทำแบบนี้ นะเพราะว่าบ้านอาจารย์หรือครอบครัวอาจารย์หรือคนรู้จัก อาจารย์จะบอกให้ทำแบบนี้หมดเลยไม่มีใครติดโควิดแม้สักคนเดียว นะไม่มีเลยแม้กระทั่งคนที่ป่วยแล้วฉีดวัคซีนไม่ได้ก็ยังไม่ติดคนฉีดวัคซีนมาก็ไม่ติดเพราะว่าทุกคนในครอบครัวทำแบบนี้หมดตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ฟังเนี่ย ทำแบบนี้นะแล้วก็ถ้ามีตัว test แบบ swab จมูกหรือน้ำลายอะไรก็คือพยายาม test ทุกเจ็ดวันอะไรอย่างนี้นะมันก็จะรัดกุมตัวเองนะคะนะ เอ่อ เรื่องสุขภาพเนี่ยให้ให้ระวังมากๆเลยนะคะห่วงห่วงจุดนี้จุดเดียวเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์นอกนั้นทุกอย่างดีหมดดวงกำลังขึ้นดวงกำลังดีนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักโกยเอาไว้นะเพราะว่าคนเรามันต้องมีน้ำวันที่มันเหือดแห้งแล้วเราจ้วงไม่ถึงอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะแต่ช่วงจังหวะระยะเวลาเนี่ยปีสองปีสามปีเนี่ยสิ่งดีมากเลยรีบๆโกยนะบางคนตั้งตัวไม่ได้ก็มีโอกาสตั้งตัวได้ในจังหวะระยะเวลานี่แหละปีนี้ปีหน้าปีนู้นนะคะประมาณนี้นะ เอาละค่ะก็ขอฝากคลิปดาวพฤหัสย้ายเนี่ยของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะยังไงฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะแบบแชร์ไป แชร์ไปให้เยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าคนที่เขาเอ่อยังมีปัญหาหรืออะไรเขาไม่รู้วิธีการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ จะได้บอกกันไปแชร์ไปเขาไปทำได้บุญเราก็ได้บุญด้วยนะคะเออลืมบอกวิธีแก้ไขวิธีแก้ไขของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะเสริมดวงบอกทุกคลิปสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็สวดคาถาประจำวันเกิดที่ชาวสิงห์ต้องทำนะเกิดวันจันทร์วันอังคารก็ไปดูเลย Google มีบทสวดเยอะแยะเลยที่อาจารย์ไม่สามารถจะพูดได้หมดในคลิปนี้นะคะเจ็ดวันเขาก็จะมีสวดตามกำลังวันนั่นแหละสวดไปเลยนะคะแล้วถ้ามีโอกาสนะชำระหนี้สงฆ์มากๆชาวสิงห์นะประเด็นหลักคือต้องนั่งสมาธิเพื่อขัดเกลา จิตใจที่มันเป็นด้านดำด้านเทาจะต้องขัดทุกวันเพราะว่าสิงห์เนี่ยถ้าไม่ขัดนี่ อยู่ไม่ได้นะเพราะว่าความคิดน่ะความคิดจะเป็นใหญ่ ต้องขัดออกไปทุกวันอันนี้คือประเด็นหลักที่สิงห์จะต้องแก้นะณตอนนี้นะคะส่วนที่เหลือเอ่อทำบุญสังฆทานไหว้พระทำบุญอะไรของเราก็ได้ใส่บงใส่บาตรนะแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์อันนี้คือเรื่องใหญ่ นะแล้วก็ เอ่อที่เห็นนะถวายที่ดินบ้างถวายที่ดินให้ให้พระนะให้วัดให้อะไรแบบเนี้ยที่เขาที่เขามีอ่ะเนาะบริจาคซื้อที่ดินซื้ออะไรนั้นควรที่จะทำอันนั้นหรือว่าสร้างเจดีย์สร้างโบสถ์อันนี้ต้องทำนะมีเวลาทำก็ค่อยทำนะคะ เอาละค่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ